ขบวนของทางเทศบาลเมืองสนั่นรักของเราเนี่ยนะครับ ทุกท่านนะครับให้ความสนใจนะครับ แล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในกิจกรรมของทางเทศบาลเมืองสนั่นรักนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการวันเข้าพรรษานะครับ ของทางเทศบาลเมืองสนั่นรักในวันนี้นะครับ
รอดนะ เอาอยู่ที่ประจำ เขต 3ค่ะ เขต 3ค่ะ
พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มแห่เทียนเข้าพรรษาของทางเทศบาลเมืองสนั่นรักของเรานะครับ
เป็นภาพที่สวยงามมากครับคุณทอมมี่นะ
ใช่ครับเสียงโห่นะครับเป็นสัญญาณนะครับว่าขบวนนั้นนะครับพร้อมแล้วนะครับที่จะเคลื่อนไปยัง วัดสระบัวนะครับ ซึ่งจะเป็นวัดแรกนะครับที่เราจะได้ทำการถวายเทียนพรรษาในวันนี้ครับ
ครับผม ครับ นะครับตอนนี้ขบวนของเราก็กำลัง เคลื่อนขบวนนะครับ เป็นขบวน ผู้รณรงค์ครับผม
ใช่ครับก็จะเป็นคณะผู้บริหารนะครับคณะครูนะครับ
ครับผม
จากโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลเมืองสนั่นรักนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับจากชุมชนต่างๆนะครับที่มาร่วมนะครับในการแห่เทียนเข้าพรรษาร่วมกับทางเทศบาลเมืองสนั่นรักในวันนี้ครับ
ผมวัดแรกที่เราจะไปครับคุณทอมมี่คือวัดอะไรครับ
วัดแรกที่เราจะไปนะครับนั่นก็คือวัดสระบัวนะครับซึ่ง
ครับผม
อยู่ในเขต2 นะครับวันนี้ขบวนนางรำนะครับก็เลยเป็นเขต2นำหน้าก่อน
ครับผม อ่า
นะครับแล้วก็ตามด้วยเขต1แล้วก็เขต3ครับ
ครับผม นางรำของเราซุ่มซ้อมมาร่วมเดือนนะฮะ
ใช่แล้วครับซึ่งซ้อมซุ่มเดือนนับแรมเดือนนะครับจำนวน200
ครับผม
กว่าชีวิตนะครับ
ครับผมเราได้คัดสรรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่